บ เอากันเลย
แมนนี่แซบเสียวนี่
เออเข้าใจอยู่
นี่ครับ
แม่นหอมเถอะครับพี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไร ถูกแล้วอร่อย ตามไปดู ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนนบางบอนห้าซอยเจ็ดนะครับไปเราตามกันไปดูกันเลย
ขอบคุณนะครับ
ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเอาก้อยเด้อกับข้าวเหนียวครับผม
โอเคครับ
ครับผม
โอเคก้อยขมๆแบบบ้านเฮานี่เนาะ
แมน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 ครับ
ก้อยขมๆต้มเปื่อย
ขายอยู่นี่มันจะปีแล้วเจ้าไอ้
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีรวยแล้ว
แมนแมน
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่เนี่ย
ผู้เดียวคือลูกคือเต่าเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็เลยให้
เมนูเด็ดอยู่นี่ลูกค้ามาคือสั่งต้องอีหยัง
ก้อยขมครับก้อยขมต้มเปื่อยๆครับ
ก้อยขม โอ้ก้อยขม
ขายดีแห้งในร้าน
ขายดีครับ
ครับ
ลูกค้ามาคือต้องสั่ง
ลูกค้ามากคือต้องสั่งครับผ่านบ่ได้ครับ
อือหือสุดยอดครับพี่น้องครับ มีโอกาสกะผ่านไปผ่านมากะมาแวะด้วยครับถนนบางบอนหาซอย
ซอยเจ็ดครับตรง
บาง
ข้ามหน้าสนามฟุตซอล
แมนครับพี่น้องครับบางบอนหาซอยเจ็ดครับ
แมน
สามแยกเลยครับผมนี่ครับพี่น้องครับ
ร้านแซบเสียวครับ ของแท้คือเธอเลยนะจ๊ะ
เจ้าเจ้าตื่นไปตลาดจักโมง
ไปตลาดตีหาครับ
ไปตลาดตีห้า
แมน
ลงทุนมือจักบาทเจ้า
ลงทุนเบิดละพันกว่าบาทครับพันถึงสองพันนี่แหละ
ขายเบิดบ่มือหนึ่ง
มือหนึ่งเบิดอยู่ครับเบิดเบิดเบิด
กำไรเท่าใดบาทนี่เจ้าอะ
กำไรได้สองพันกว่าครับ
เฉพาะกำไรบ่
แมน
ก็สรุปแล้วคือว่า มือหนึ่งลงทุนพันกว่าบาทขายได้ประมาณสี่พันสามสี่พันประมาณนี้อ๋อเจ้าคือสุดยอดเถอะวะ
แมนครับแมนแมนครับแมน เดี๋ยวเลย
ไปจ่ายตลาดได้เนี่ย
ตลาดหนองแขมครับ
ตลาดหนองแขมนะครับ
ครับแมน สัตว์ก็เลยยังหอยตู้เลย รับประทานมาได้แม่เอ้ยตายบ่ ก็แล้ว ตัวมัน ตัวมัน วุ่นวายใส่ ครับ
ลูกค้าลูกค้ามาจากทางไหนเนี่ยก็
มันเป็นทั้งสี่แยกหนองแขมนะครับมาทั้งสายสามครับสายสามสายสี่ครับแต่พากัน ข้าเจ้าจะเอาส่วนมากก็จะเอาเบอร์ไปแต่กันโทรสั่งไว้ก็เจ้าก็ถามรถมาเอา
โอ้ สายสามสายสี่น่ะนะมากินนี่นะ
ครับแมน
ป๊าดพี่น้องครับมันคือสิขายดีครับครับ
ข้าเจ้ากะ แต่มันคนเดียวมันก็บ่ไหวนะครับ มันก็บ่ได้เฮ็ดหลายถึงขนาดแบบว่า อยู่จนดึกจนดื่นจังซี่เพราะว่ายามมื้อเช้าก็
อื ม
ยามมื้อเช้าก็ต้องมาเปิดร้านให้พี่สาวซอยพี่สาวก่อน
ครับ
ตื่นมายามมื้อเช้าน้ำตื่นดึกนำน่ะ คือแต่ลูกค้าลูกค้าบอกว่าเป็นหยังคือบ่เปิดจักห้าทุ่มแน่ว่าซั่น
เออ
มันบ่ไหวผู้เฮ็ดมันบ่ไหว
แมน เก้า บ้านนี้
กินข้าวก่อน
เออคือว่าดีมันดีเป็นพกมาอันวะ
ครับดีด้วยโตมันเลยครับใส่เขา
เขาขายพกเท่าไหร่วะ
เขาสั่งกิโลครับ
โอ้เป็นกิโลบ่เดี๋ยวนี้
สั่งเป็นขีดขายเลย
ดีดีนะ
แมน
ขีดกิโลเท่าไหร่ดิ
ถ้าถ้าซ้ำหนึ่งประมาณซ้ำใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยหนึ่งนี่ตกอยู่ประมาณร้อยแปด
โอ้ขายผู้เดียววะที่เจ้า
แมนครับ
โอ้แน่นอนนะ
เอาจุดจนว่า ตัวนี้ดีครับ ดีที่เทออกจากพกมันครับ มันเป็นดีแท้
โอ
ผมบ่ได้ใส่ดีบ่ได้แห้งอยู่ครับ
้ เท่าใดก่อนเท่าใดก่อน ถ้าถ้าซ้ำกับปั้นนี่เท่าใดก่อน
ประมาณร้อยแปดสิบครับ
โอ
ร้อยแปด้
น้ำยังไง
น้ำปลาครับ ไหนี่น้ำปลาได้ไหบุญน้ำปลาแดกนี่ครับ
เออเข้าใจอยู่ แม่นหอมเลยครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับผม แต่แต่ก่อนก่อนสิมาขายลาบก้อยนี่เจ้าเฮ็ดหยังมาก่อนไอ้
แต่ก่อนนี่ไปเฮ็ดงานเมืองนอกครับ
อ๋อไปประเทศใด
อิสราเอลครับ
ไปปลูกผักปลูกหญ้านี่บ่
ปลูกบักเขือเทศครับ
โอ้จักปีจักปีไปอิสราเอล
ห้าปีสามเดือนครับ
โอ้โหกลับมากลับมาบ้านเฮากะมาหาขายของเลย
กลับมากับพี่สาวมันขายอยู่ก่อนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
มันตั้งรักปักฐานอยู่นี่อยู่แล้วบ้านแต่อยู่นี่อยู่แล้วนะ
ครับ
ก็เลยก็เลย ก็เลย มาคิดค้นว่าเอ๊ะสิเฮ็ดจังได๋ก็เลยมาขายเปิดร้านขายก้อยยามคืนครับขายลาบขายก้อยยามคืน
เออ
ก็เลย กลายมันเป็นกระแสตอบรับที่ดีครับตอนนี้ลูกค้าหลาย
ครับ
ครับลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นสิบเป็น
เออ อ๋อ
เต็มร้อยแล้วครับอยังนี่เต็มร้อยเลย
แต่ก่อนซอยนี่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วยังเป็นป่าอยู่ดีเนาะ
ยังเป็นยังบ่เจริญครับยังบ่เท่าใด
เออ แมนแมนแมน
ยังเป็นป่าปือหลาย
ครับ ก็ถือว่าสู่ชีวิตมาเลยครับพี่น้องครับ
แม่
จากหนุ่มเมืองนอก ผันโตมาเป็นพ่อค้าขายลาบก้อยน้ำตกครับ มีโอกาสก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผมคนบ้านเดียวกันครับ อุบลนะครับผมพิบูลมังสาหารครับผม
แมนครับ
อยู่อยู่โดนแล้วลูกค้าจนเอาของมาฝากเป็นบ่
แมนครับแมน
เออยังเช่นนี้ยังแน่ก็
แล้วเสียดบักม่วงครับเด็กอะนี่นายนี่ครับมีบักม่วง
บักม่วง เขาเห็นเขาก็เอามาฝาก
ครับเขาเจ้าซื้อมาเขาเจ้าก็ซื้อมาฝากแล้วไปตลาดก็ซื้อมาฝากครับ
เออ โอ้ลูกค้าก็คือพี่น้องไปแล้วเนาะครับ
ครับลูกค้าครับพี่ตะบูดีดีครับพี่ตะบูใจดีดี
ครับผม
พี่ตะบูอันนี้กัน
อืม ครับครับ
เอามาฝากน้ำค่าดีครับแต่ละคนดีแห้ง
เออ
บ่เคยว่าสิแบบเออมาเลงมาหยังแบบงี่เง่าเขาเจ้าสิฮู้แบบอันนี้เลย
เขารู้ว่าเฮ็ดผู้เดียว
แมนครับบางคนซอยพร้อม
เออ
ส่วนมากก็สิซอยพร้อมพุ่นละ
อ
ลูกืค้าดีครับดียังผมต้องขอบคุณทั้งทั้งไลน์ทั้งเฟซอยู่ขอบคุณลูกค้า
ม สุดยอด ครับผม
เขาเจ้าดีผมมีว่าสิมาเลงมาหยังจังสิแบบสั่งสั่งสั่งแล้วก็สินั่งทานั่งผู้อะไรก็สิทาจังสินะครับ
เออ
อ่า
อืม โอ้ย อยากมาเบิ่งยามมื้อคืนแน่ว่ะ
ครับยังคือก็สิยังคือก็สิมีไฟครับมีไฟเปิดไฟกันมา
ครับ โอ้ย พี่น้องแซ่บอีหลีครับ สุดยอดแล้วครับ ที่ผมเคยไปกินลาบเพชรเกษมร้อยหกด้วยครับ ว่าแซ่บแล้วลาบร้อยเอ็ดสู้ร้านนี้บ่ได้หรอกครับ พี่น้องครับ <laughs> พี่สวัสดีครับ สั่งส้มตำร้านนี้คือสุดยอดแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อสุดยอดครับนี่คือ
แซ่บ
นี่คือคำยืนยันจากลูกค้านะครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าเจ้าบ่
แมนครับแมน
เรามาซื้อหยังเนี่ย
เพิ่นมากินส้มตำครับ
โอ้พี่ครับส้มตำร้านนี้เป็นยังไงครับ รสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับท่านผู้ชมอร่อย
อร่อย
เอาฝากร้านนะครับ ฝากร้านนะ
ครับผมฝากร้านแซบเสียวไว้นะครับอยู่สามแยกบางบอนหาซอยเจ็ดตรงขามสนามฟุตซอลครับความเสียวของเขาก็คือรถแหกโค้งมากครับนี่แหละคือความเสียวจุดครับฝากไว้นะครับบางบอนหาซอยเจ็ดตรงขามสนามฟุตซอลสามแยกครับแซบเสียวครับฝากนะครับ
เปิดยังโมงหอดยังโมง
เปิดสี่โมงแรงครับสี่โมงแรงฮอดสามทุ่มครึ่งครับเต็มที่ครับ
หยุดมือ
หยุดมือคืนวันอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
พี่น้องครับครับขอบคุณครับ อย่าลืมมาแวะอุดหนุนคนบ้านเฮานะครับครับท่านผู้ชมครับคลิปต่อไปนะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเมนูอะไร ถูกแล้วอร่อย และจะเป็นอาชีพไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ